สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ 9 ของการเรียนดนตรีคีย์บอร์ดออนไลน์ของชั้นอนุบาล 3 แล้วค่ะ ในตอนนี้นะคะเรามาวอร์มเสียงกันนิดนึงค่ะเด็กๆ โดยการไล่บันไดเสียงนะคะ แต่สำหรับวันนี้พี่ชามตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษ เป็นพี่ที่พี่ชามรักมากเลยค่ะ ไปพบกับเขาเลยค่ะ
คุณโอครับ
If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make a change. You gotta get it right while you got the time. You can't lose your mind.
เรื่องเล่าเช้านี้6:54
ที่ถึงจุดนี้นะฮะคือตอนแรกที่คิดคือแค่เราเข้ามาได้ร้องเพลงได้ทำตามความฝันเรื่องของเงินมันคือกำไรของชีวิต
กำไรเยอะ
There's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
ยอดเยี่ยมมากอ๋อยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก นั่งไม่ติดแล้วใช่ไหมครับ100
ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณโอลาริกได้เลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆ เดี๋ยววันนี้พี่โอจะมาสอนร้องโดเรมีกันนะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโด เริ่มต้นกันไปพร้อมๆกัน ร้องตามพี่โอนะครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ร้องตามกันได้ไหมครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด ง่ายไหมล่ะครับ ฝึกกันบ่อยๆนะครับ โดเรมีฟาโซลาทีโด ฝึกบ่อยๆรับรองร้องได้แน่ครับ
ตัวโดไม่อยู่ติดเส้นไหนในบรรทัด 5 เส้นค่ะ ตัวเรอยู่ชิดเส้นที่ 1 ของบรรทัด 5 เส้นค่ะ ตัวมีอยู่ทับเส้นที่ 1 ของบรรทัด 5 เส้นค่ะ ตัวฟาอยู่ในช่องที่ 1 ของบรรทัด 5 เส้นค่ะ รูปนี้มีครบทั้ง 4 ตัวที่เราเรียนกันเลยค่ะเด็กๆ มีตัวโด ตัวเร ตัวมี และตัวฟาค่ะ
เด็กๆ คะ ชูมือขึ้นมาสองข้างค่ะ แล้วชูขึ้นไปตรงๆเลยนะคะ โบกมือไปข้างซ้ายของเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ เปลี่ยนค่ะ โบกมือไปข้างขวา ต่อไปหมุนมือไปข้างหน้านะคะ เปลี่ยนนะคะ หมุนมือไปข้างหน้า ต่อไปชูมือขึ้นเหมือนเดิมเลย โบกมือไปข้างซ้าย โบกมือไปข้างขวา โบกมือไปข้างซ้าย โบกมือไปข้างขวา ลองทำพร้อมๆกันนะคะ 3 4 โบกมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย โบกมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วโบกมือ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ขอเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะโบกมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย โบกมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วโบกมือ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ดีมากเลยค่ะเด็กๆ ขอเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ 3 4 โบกมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย โบกมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วโบกมือ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เร็วกว่าเดิมอีกค่ะ โบกมือข้างซ้าย ซ้าย ซ้าย โบกมือข้างขวา ขวา ขวา หมุนมือไปข้างหน้า หมุนมือไปข้างหน้า แล้วโบกมือ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
เพลง Mary Had a Little Lamb สัปดาห์ที่แล้วนะคะเด็กๆ เราเล่นมีเรโดเรมีมีมีไปแล้วเป็นมีเเรโดเรมีมีมี พี่ชามยกมือตรงข้ามกับเด็กๆนะคะเวลาหนูมองจอมองนิ้วจะได้ไม่งงนะคะแต่เด็กๆเล่นมือขวานะลูกมือขวานะคะมีเรโดเรมีมี มี ต่อเลยนะเรเรเรมีซอนซอน เร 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 มีซอนซอน เรเรเรเป็นนิ้วชี้3ครั้งค่ะเร เร เร มีซอนซอนนิ้วกลางนิ้วก้อยนิ้วก้อยมีซอนซอนโอเคเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะคะมีเรโด เรมีมีมี เร เรเร มีซอนซอนแล้วย้อนกลับมาเหมือนเดิมมีเรโดเรมีมีมี สัปดาห์นี้แค่นี้นะคะไปซ้อมด้วยนะคะเพราะสัปดาห์หน้าจะต่อให้จบเพลงเรเรมีเรโดสัปดาห์หน้านะคะ เริ่มต้นด้วยการวางมือให้ถูกต้องนะคะเด็กๆนิ้วโป้งจะอยู่ที่ตัวโดค่ะ ตัวโดอยู่ข้างหน้าตัวดำ2ตัวค่ะ และวางนิ้วเรียงต่อกันไปเลยนะคะนิ้วชี้คือตัวเร นิ้วกลางคือตัวมี นิ้วนางคือตัวฟาและนิ้วก้อยคือตัวซอนค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้เรียนมิเรโดเรมีมีมีไปแล้วนะคะเล่นแบบนี้ค่ะมีเร โด เร มีมีมี สำหรับวันนี้นะคะเราจะเพิ่มเรเรเร มีซอนซอนเล่นแบบนี้ค่ะเรเรเร มีซอนซอน เรเรเรจะเป็นนิ้วชี้3ทีนะคะนิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วชี้ แล้วก็มีซอนซอน นิ้วกลางนิ้วก้อยนิ้วก้อยนะคะโอเคจะเล่นให้ดูตั้งแต่ต้นนะคะ มีเรโด เรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน มีเรโดเรมีมีมี มีเรโดเรมีมีมีเหมือนเดิมเลยค่ะบรรทัดที่1กับบรรทัดที่3เหมือนกันนะคะเด็กๆเล่นได้3บรรทัดแล้วส่วนบรรทัดสุดท้ายนะคะเดี๋ยวจะสอนต่อในสัปดาห์หน้าค่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเรโด เรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน ม เรโดเรมีมีมีสัปดาห์หน้าจะเป็นเรเรมีเรโดค่ะเด็กๆ เด็กๆดูชัดๆเลยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนมีเรโดเรมีมีมี มีเรโดเร มีมีมี สัปดาห์นี้ส่วนที่เพิ่มมา เร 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 มีซอนซอน เดี๋ยวจะเล่นให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยค่ะ มีเรโดเรมีมีมี เรเร เร มีซอนซอนกลับมาที่มีเรโดมีเรโดเร มีมีมี ไปซ้อมนะคะ เพราะสัปดาห์หน้าจะต่อเรเรมีเรโดให้จบเพลงเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเรียนโน้ตของเพลง Mary Had a Little Lamb กันนิดนึงนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เราเรียนครึ่งเพลงค่ะ ตัวมีนะคะอยู่ทับเส้นที่ 1 ในบรรทัด 5 เส้นหลักกุญแจซอนค่ะ ตัวเรอยู่ชิดเส้นที่ 1 ตัวโดไม่อยู่ติดเส้นไหนในบรรทัด 5 เส้นเลยนะคะ และสำหรับเพลงในวันนี้ที่เราเรียนนะคะ จะมีตัวซอนอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวซอนจะอยู่ทับเส้นที่ 2 ในบรรทัด 5 เส้นค่ะ เราลองมาร้องโน้ตของเพลงนี้ไปด้วยกันเลยนะคะ มีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน อีกทีหนึ่งนะคะเด็กๆ มีเรโดเรมีมีมี เรเรเร มีซอนซอน
ก็อยากจะให้เด็กๆได้สนุกกันแล้วใครอยากเต้นแล้ว ยืนขึ้นมาไม่ได้แต่เราจะมาทำท่าพร้อมๆกันก่อนท่าแรกค่ะครูอ้อม ท่านี้ใช่ไหมคะอ่ะร้องว่าดาดีดาเด็กๆต้องยกขาด้วยดาดีดาดีดาดีดา เปลี่ยนข้างยกขาด้วยนะดาดีดาดีดาดีดาดาดีเปลี่ยนข้างแล้วดาดีดาดีดาดีดาดาดีดาดีดาดีดา ต่อไปเด็กๆเอามือมาปิดหน้าตัวเองโอ้ ทีนี้ถ้าแยกออกออกข้างไหนเท้าออกด้วย มาได้ยิน ข้างนี้ใช่ไหมเสียงเพลงใจมันคือทุกที
Two, three, four.
ได้ยินเสียงเพลงใจมันคึกทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวส่ายหัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ ไม่ว่าเพลงอะไรเต้นได้หมดทุกเพลง จาดีดาดีดาดีดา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  เปิดเพลงขึ้นมาทนไม่ไหวทุกที เป็นอย่างนี้ ตั้งแต่เกิดแล้วนะ โยกตัวส่ายหัวออกท่าไปตามประสา คือแบบว่าอารมณ์ดี ฉันชอบเต้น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  ตามจังหวะดนตรี เต้นมันอยู่อย่างนี้ แม้ไม่รำคาญใจก็อยากเต้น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 เพราะมันสนุกหัวใจ สร้างความสุขขึ้นได้ด้วยเสียงเพลง จาดีดาดีดาดีดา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 